สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่ามันจะมีหุ้นแบบที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันชั้นดีให้พอร์ตของเรา แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีโอกาสเติบโตไปได้ไกลๆ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันกับหุ้นตัวหนึ่งที่อาจจะเป็นคำตอบนั้นเลย นั่นก็คือโรงพยาบาลกรุงเทพ Chain Hospital หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า BCH ครับ เนี่ยครับ โจทย์คลาสสิกของนักลงทุนเลยใช่ไหมครับ หาของที่มันมั่นคง ปลอดภัย แต่ก็ไม่อยากให้มันนิ่ง ๆ อยู่กับที่ อยากได้การเติบโตด้วย มันเป็นอะไรที่ทุกคนพยายามหาคำตอบกันอยู่ตลอดเวลาเลยแหละครับ และวันนี้แหละครับ เราจะมาถอดรหัสกรณีของ BCH กัน หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลที่หลายคนมองว่าเข้าข่ายเป็นโอกาสการลงทุนแบบ Defensive บวก Growth เลย คือเป็นได้ทั้งเชิงรับแล้วก็เชิงรุกในตัวเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น
ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกที่ตัวหุ้น BCH นะครับ เรามาถอยออกมาดูภาพใหญ่กันก่อนสักนิดนึง มาทำความเข้าใจกันก่อนว่า เอ๊ะทำไมภาพรวมของอุตสาหกรรมการแพทย์เนี่ย มันถึงน่าสนใจเป็นพิเศษในช่วงเวลานี้
คือต้องบอกว่าธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ยเขามีลมส่งหรือปัจจัยบวกที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อย่างแรกสุดเลยคือมันเป็นธุรกิจที่แทบจะไม่สนเศรษฐกิจเลย เพราะว่าคนเราเจ็บป่วยได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ไม่ได้ขึ้นกับว่าเศรษฐกิจจะดีหรือไม่ดี แล้วอีกอย่างคืออะไร คือสังคมเรากำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ความต้องการบริการทางการแพทย์มันก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แถมยังมีบริการเฉพาะทางต่างๆ ที่ทำกำไรได้สูงอีกด้วย เนี่ยแหละครับ ภาพรวมที่แข็งแกร่งของกลุ่มนี้
เอาละครับ ทีนี้พอเห็นภาพรวมแล้ว เรามา zoom in กันเลยดีกว่า ว่าแล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ BCH ดูโดดเด่นขึ้นมาดี ในกลุ่มธุรกิจที่พื้นฐานดีแบบนี้
จุดแข็งที่ชัดเจนมาก ๆ อย่างแรกของ BCH เลยนะครับ อยู่ที่โครงสร้างรายได้นี่แหละ ดูสิครับ รายได้หลักเนี่ยเกือบๆ70%เลยนะ มาจากผู้ป่วยที่จ่ายเงินเอง ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยแหละครับ คือกลุ่มที่ให้มาจิ้นหรือกำไรขั้นต้นที่สูงกว่ากลุ่มอื่น ๆ อย่างเห็นได้ชัดเลย
นอกเหนือจากเรื่องฐานลูกค้าที่จ่ายเงินเองซึ่งแข็งแกร่งมากๆแล้วนะครับ BCH เขายังไม่หยุดนิ่งนะ มีการขยายบริการแล้วก็เปิดโรงพยาบาลใหม่อยู่เรื่อยๆ เลย ซึ่งมันก็ส่งผลให้มีแนวโน้มที่กำไรและตัว EBITDA จะฟื้นตัวได้ดี และจุดที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ถ้าไปดูเรื่อง valuation หรือการประเมินมูลค่าณตอนนี้ ก็ยังถือว่าไม่ได้แพงจนเกินไปครับ
โอเค พูดถึงจุดแข็งมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เรามาดูตัวเลขจริง ๆ กันดีกว่าครับว่า เรื่องราวที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันสะท้อนออกมาในงบการเงิน หรือตัวเลขทางการเงินว่ายังไงบ้าง
คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วราคาณปัจจุบันล่ะ มันใช่ราคาที่น่าสนใจแล้วหรือยัง
ถ้าเราดูที่ค่า EV/EBITDA นะครับ ตอนนี้ BCH ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ 9.2 เท่า
ค่านี้เนี่ยพูดง่ายๆเลยมันเป็นตัวชี้วัดที่บอกว่ามูลค่ากิจการทั้งหมดเนี่ยเป็นกี่เท่าของกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อม ซึ่งโดยหลักการแล้วยิ่งตัวเลขนี้ต่ำก็อาจจะแปลว่าหุ้นตัวนั้นยังมีราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับกำไรที่ทำได้ครับ และในมุมของความเป็นหุ้นเชิงรับหรือ defensive ที่เราคุยกันตอนต้นนะครับ BCH ก็ยังมีการจ่ายเงินปันผลที่ค่อนข้างน่าสนใจเลย ดูสิครับ อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 4.1%ก็คือเป็นเหมือนกระแสเงินสดที่เข้ามาให้เราเรื่อยๆ ระหว่างที่รอให้บริษัทเติบโต นี่แหละครับ ส่วนของความเป็น defensive
และนี่คือส่วนของ growth หรือการเติบโตที่น่าตื่นเต้นมากๆครับ คือจากการประเมินของนักวิเคราะห์เนี่ยเขามองว่า BCH ยังมีโอกาสที่ราคาจะวิ่งขึ้นไปได้อีกถึง 30%หรือในกรณีที่ดีมากๆ อาจจะไปถึง 60%ได้เลย ซึ่งโอ้โห มันคือช่องว่างหรือ upside ที่สูงมากๆเลยนะครับ สไลด์นี้ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ พอเราเอาไปเทียบกับค่ากลางของอุตสาหกรรมที่อยู่แถวๆ 11.9 เท่า จะเห็นเลยว่า EV/EBITDA ของ BCH ที่ 9.2 เท่าเนี่ย มันยังต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่พอสมควรเลย ซึ่งก็ยิ่งตอกย้ำประเด็นที่เราคุยกันว่ามูลค่ามันยังดูไม่แพงจริง ๆ
ทีนี้ลองเอามาวางเทียบกับคู่แข่งรายใหญ่ ๆ อย่าง BDMS หรือ BH ดูนะครับ จะเห็นภาพการวางตำแหน่งของธุรกิจชัดเลย คือ BCH เนี่ยเขาจะเน้นกลุ่มโรงพยาบาลระดับกลาง ซึ่งพอมาดูตัวเลข valuation ทั้ง EV/EBITDA หรือ forward PE ก็จะเห็นว่ามันต่ำกว่าอีก 2 เจ้าใหญ่อย่างชัดเจน มันก็เลยตอกย้ำว่า BCH อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดูคุ้มค่ากว่าในกลุ่มเดียวกันณเวลานี้ครับ
ทีนี้มาลองดูภาพที่เป็นไปได้ในอีก1ปีข้างหน้ากันบ้าง เขามีการจำลองสถานการณ์ออกมาให้ดู 3 แบบนะครับ ตั้งแต่แบบระมัดระวังสุดๆ เลยนะ ก็ยังคาดหวังผลตอบแทนได้ตั้ง 14%ส่วนกรณีกลางๆ หรือ base case เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42%และถ้าเป็นกรณีที่ดีที่สุดหรือ bull case อาจจะให้ผลตอบแทนสูงถึง 64%เลยทีเดียว ตัวเลขพวกนี้มันช่วยทำให้เราเห็นภาพโอกาสการลงทุนที่มันจับต้องได้มากขึ้นเยอะเลยครับ แน่นอนครับ การลงทุนทุกอย่างเนี่ยเหรียญมันมี 2 ด้านเสมอ เพื่อให้เราได้มุมมองที่ครบถ้วนจริง ๆ เรามาดูอีกด้านหนึ่งกันบ้าง นั่นก็คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับการลงทุนใน BCH ครับ แล้วอะไรคือความเสี่ยงหรือจุดที่ต้องคอยจับตาเป็นพิเศษบ้างล่ะ
ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูก็จะมี อย่างแรกเลยคือการเติบโตของกำไรกับ EBITDA ในช่วงหลังๆ เนี่ย มันยังดูไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ 2 คือการที่ยังต้องพึ่งพากลุ่มผู้ป่วยต่างชาติอยู่พอสมควร ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะอ่อนไหวกับภาวะการท่องเที่ยว 3 คือความไม่แน่นอนของนโยบายภาครัฐด้านสุขภาพหรือประกัน ที่อาจจะมากดดันมาจิ้นได้ และสุดท้ายแน่นอนครับ คือการแข่งขันที่สูงปรี๊ดกับกลุ่มโรงพยาบาลยักษ์ใหญ่อื่นๆ
เอาละครับ หลังจากที่เราพิจารณากันมาทั้งจุดแข็ง จุดเด่น แล้วก็จุดที่ต้องระมัดระวังกันไปแล้ว เรามาสรุปภาพรวมสุดท้ายกันดีกว่าครับว่าโปรไฟล์การลงทุนใน BCH เนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ถ้าจะให้สรุปสั้นๆเลยนะครับ กรณีการลงทุนใน BCH เนี่ย มันตั้งอยู่บนรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ ก็คือ 1. เป็นธุรกิจในกลุ่มการแพทย์ที่ไม่ค่อยผันผวนตามเศรษฐกิจ แถมยังอยู่ในเทรนด์การเติบโต 2. Valuation หรือมูลค่าหุ้นยังดูสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับเพื่อนๆในกลุ่ม 3. มีเงินปันผลที่ค่อนข้างดีเลยนะ เกิน 4%และสุดท้ายที่สำคัญมากคือมีupside หรือโอกาสที่ราคาหุ้นจะเติบโตได้อีกเยอะ ถ้ากำไรมันกลับมาฟื้นตัวได้ตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันไว้ครับ
ดังนั้นหุ้นตัวนี้จึงน่าจะเหมาะมาก ๆ เลยสำหรับนักลงทุนที่มองหาการลงทุนแบบครบเครื่อง คืออยากได้story ของ Healthcare บวก Dividend บวก Growth อยู่ในตัวเดียวกัน พูดง่ายๆคือได้ลงทุนในธุรกิจสุขภาพที่มั่นคง ได้รับเงินปันผลสม่ำเสมอ แล้วก็ยังได้ลุ้นเรื่องการเติบโตของราคาหุ้นไปพร้อม ๆ กันครับ
และสุดท้ายนี้ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อครับ ด้วยส่วนผสมที่ดูเหมือนจะลงตัวมากๆ ระหว่างความเป็นเกราะป้องกันกับเครื่องยนต์แห่งการเติบโต BCH จะเป็นใบสั่งยาที่ใช่สำหรับพอร์ตการลงทุนของแต่ละคนหรือไม่คำตอบสุดท้ายก็คงขึ้นอยู่กับมุมมองและสไตล์การลงทุนของแต่ละท่านแล้วล่ะครับ